หนึ่งใช่ไหม สองเห็นลำตัวครูไปได้ไหมเห็นไปได้ไหมครับอ่าเวลายกขาเนี่ยครู ยกไปด้วยอ่าพร้อมเตรียม สิบครั้งหนึ่ง
นะ
อ่า เปลี่ยนข้างด้วยเปลี่ยนข้างระวังข้างหน้าอ่าสอง
เออ
เร็วๆสาม
เออ
สี่
เออ
ห้าชิดไว้
เออ
เออหก
เออ
ดีมากให้เร็วกว่านี้เจ็ด แปด
เออ
เก้า
เออ
สิบ เยี่ยม ผ่านไปแล้วหนึ่งเซต ขอ อีกสี่เซต แล้วก็เอาไซด์อีกหรือ circle อีกห้าเซตนะครับแล้วก็จบเลยถ้าทำดีนะ ทำไม่ดีบวกไปเรื่อยๆเข้าใจไหมทอย ยิงเข้าใจละเดี๋ยวทอยเนี่ย พร้อมสกัดยกไว้ชิดไว้ชิดไว้ครับ หนึ่ง สองขึ้นต่อเนื่องเลย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เยี่ยมมาก
เซตที่สอง
ใครปัดแก้มไหมเนี่ยแดงเชียว <laughs> อ่ะพร้อมเตรียม ไปสิบที นับให้ได้ยินด้วย
ห้า หกเจ็ด แปด
เหยียดขาตึงๆ
เก้า เซตที่สาม ที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเซตที่สี่
บิดบิดด้วย เอาใหม่จะโดนได้ไงเซตนี้เอาใหม่หนึ่งเลยเออ สอง สามสี่เออห้า อย่าให้โดน
ทอยขาตึงๆหน่อยลูก
เก้า เซตที่ห้า
ยกสูงสูงยกสูงสูงไว้ชิดไว้ขาชิดชิด
ห้า
ครบยัง อ่ะครบต่อไป circle ครับไป ชิดหนึ่งอ่ะชิดอีกครั้งหนึ่งเออนั่นแหละเฮ้ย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 สมาธิ อ่า
ห้า
อ่าปึ๊บดิไปครั้งหนึ่งหกอ่า
เจ็ด
เจ็ด แปดเก้า สิบนั่นแหละ
เซตที่หนึ่ง
อันนี้เท่าไหร่แล้วครับ นี่อันนี้มันครูตีพี่เราไปเนี่ย ค
หก
พร้อม
เจ็ด
เดี๋ยวจับเดี๋ยวมันหักอีก พร้อมไป
แปด
อันนี้ inside ไม่ครบเหรอ
สาม
ครบยัง
แปด
ต่อไป circle หนึ่งอ่ะไม่ใช่ อ่ะ เนี่ยเริ่มพอเสร็จแล้วไม่ใช่ circle ครับ circle ขานี้ดีดไปนู้น ไม่ใช่นั่นมัน inside circle มาหนึ่ง อ่าแล้วอีกข้างหนึ่งมาทางนี้ ขาขวาปึ๊บดีดมา
สี่
สองอ่ะข้างซ้าย สามอ่ะ สี่ ห้า หกเออเจ็ดปึ๊บ แปดละเอียดตึงปึ๊บ เก้าปึ๊บเร็วๆสิบดีมากนั่นแหละหนึ่งเซตละ หนึ่งมา
เจ็ด
นับเอง ออกข้างออกข้าง
แปด
อีกข้างหนึ่งขวาขวามาซ้ายอ่ะซึบยก
เก้า สิบ
สองนับอีกเลย ซ้ายมาขวา อ่า สามแล้วเสร็จยัง เสร็จแล้วเก็บให้ครูหน่อยครับแล้วก็ซิทอัพวิดพื้นอ่าเร็วๆปึ๊บ เร็วๆเร็วๆเท่าไหร่แล้ว
เก้า
เก้าอีกครั้งหนึ่งเร็วๆสิบสองเซตแล้วอีกสามเซตใช่ไหมครับทิมคุยทำอะไรครับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
สิบเอา
วิดพื้นแม็กวิดใช่ไหม สูงสูง
กี่ครั้งครับ
สามสิบครับ พร้อมปึ๊บขึ้น circle
หก
หนึ่งอ้าวมา ขึ้นมา
เจ็ด
สองอะไร
เดี๋ยว
สาม สี่
ขามาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ห้า
ขามา
หก
เก้า
เจ็ด แปด
สิบ
เก้าขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
เอ็ด
สิบ อ่า
สอง
ต่อไปอีกสองเซตทำยี่สิบทีเดียวเลยได้ไหมได้ไหมครับได้
สาม
หนู
ยี่สิบทีเดียวเอง
ได้ดิ
มันก็ไม่ต่างอะไรกับอันนี้เลยพร้อมมาเตรียมอย่าไปจับอย่าไปจับเดี๋ยวมันหัก
เออ
ยี่สิบ
พร้อมในครู
ยี่สิบแล้วครับ
เนี่ยครูติดพี่ตีพี่ชอมพี่มิ้งเนี่ยหักเลยพร้อมเตรียม
ยี่สิบ ยี่ และจบ
จบถูกต้องครับ ต้องดีด้วยนะ
ยี่
ไปอึ๊บหนึ่ง
ห้า
สอง สาม สี่ ห้า หก
ยี่สิบแปด
เจ็ดดีมากปึ๊บ
ยี่สิบเก้า
แปด
สามสิบ
เก้า สิบ เร็ว หนึ่งเร็ว
สอง
สองเร็ว ลงอีกสาม
แปด
ลงอีก
เก้า
สี่ ห้า
สิบ
วิทเอาอกลงไปหก
เอ็ด
เจ็ด
สอง
แปดเออสองครั้ง
เก้า
เก้าเร็วอึ๊บ
ยี่สิบ
ไป ซิทอัพวิดพื้นแม็กวิดเร็ว
ยี่สิบ